นิทานเรื่องคำสาบานใต้ต้นคำมอกหลวง ถ้าคุณเคยคิดว่าคำสาบานคือแค่ลมปาก งั้นคุณยังไม่เคยเดินเข้าไปใต้ต้นคำมอกหลวง เพราะที่นั่นไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันคือหลุมศพของคนที่ผิดคำสัญญา และคืนนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมเสียงร้องไห้ใต้ต้นไม้นั้นถึงไม่เคยเงียบเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหุบเขาลึกทางภาคเหนือของสยามประเทศ มีหมู่บ้านชื่อว่า ดงแม่คำ หมู่บ้านนี้ถูกโอบล้อมด้วยไอหมอกและป่าทึบ จนคนภายนอกแทบไม่มีใครกล้าเดินทางเข้าไป หนทางคดเคี้ยวผ่านลำธารและหน้าผา คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นล้วนถือเคล็ดถือผีเคร่งครัด บรรพบุรุษของพวกเขาทำสัญญากับวิญญาณป่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน เพื่อขอให้ดินดี น้ำใส พืชผลอุดมสมบูรณ์ แต่ต้องแลกกับสิ่งหนึ่ง คือต้องไม่ล่วงละเมิดคำสาบานใต้ต้นคำมอกหลวง ต้นคำมอกหลวงนั้นสูงลิบลิ่ว ยอดแตะเมฆ รากลึกจนเชื่อว่าทะลุลงไปถึงเมืองบาดาล ดอกไม้สีม่วงอมทองของมันจะผลิบานเพียงปีละหนึ่งครั้ง ในคืนเดือนดับเดือน12 และว่ากันว่า ใครก็ตามที่เอ่ยคำสาบานใต้ต้นไม้นั้น หากผิดคำแม้แต่น้อย วิญญาณแห่งต้นคำจะตามล่าจนลมหายใจสุดท้าย ในหมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวชื่อแก้วคำ เป็นลูกของหัวหน้าหมู่บ้าน หน้าตางามดั่งนางฟ้าลงมาเกิด ผิวขาวราวน้ำนม เสียงหวานดุจซอซึง และนิสัยอ่อนโยนจนแม้แต่สุนัขดุยังเดินตามเธอเป็นพรวน ชายทั้งหมู่บ้านหมายปอง แต่เธอกลับไม่ชายตาให้ใครเลย มีเพียงชายคนหนึ่งที่เธอคุยด้วยเสมอ ดวงอินคำ อินคำเป็นบุตรของหมอผีเฒ่าประจำหมู่บ้าน ผู้ที่ผู้ใหญ่ทั้งหลายเกรงกลัวแต่ไม่เคารพ หมอผีเฒ่าไม่เคยร่วมพิธีใดกับชาวบ้าน นอกจากคืนเดือนดับ ซึ่งเขาจะหายเข้าไปในป่าคนเดียวทุกปี ไม่มีใครกล้าเดินตาม เพราะเชื่อว่าเขาไปคุยกับเงาไม้ อินคำกับแก้วคำรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาโตมาพร้อมกัน วิ่งเล่นริมธาร เก็บลูกหว้า ปั้นโคลน และแบ่งข้าวเหนียวใส่ใบตองกันกิน แต่พอเติบโตขึ้น ความห่างเริ่มมี เหตุเพราะผู้ใหญ่ไม่ต้องการให้พวกเขาทำเส้นทางผิดสายเลือด แก้วคำเป็นลูกหัวหน้าหมู่บ้าน อินคำเป็นลูกหมอผีเฒ่าผู้เคยต้องคำแช่งร่วมกันมาในอดีต แต่ความรักมันไม่เคยถามใคร เมื่ออินคำอายุ 17 เขาตัดสินใจพาแก้วคำหนีออกจากหมู่บ้านในยามค่ำคืน แต่เมื่อถึงเขตป่า พวกเขาถูกฝนซัด ฟ้าร้องดังก้อง สัตว์ป่าหอนโหย แก้วคำสะอื้น เราจะผิดคำสัญญาไหม อินคำไม่ตอบ เขาเพียงจูงมือเธอเข้าไปลึกในป่า จนถึงต้นคำมอกหลวง ต้นนั้นสูงจนเหมือนมีชีวิต ใบไม้สั่นแม้ไม่มีลม ดอกไม้สีม่วงทองเรืองรองท่ามกลางความมืด และที่โคนต้นมีหินแผ่นหนึ่งสลักอักขระโบราณว่า ผู้ใดสาบานใต้ต้นคำ หากผิดคำจะกลายเป็นเงาใต้เงาไม้ วิญญาณจักสถิตณที่เดิมชั่วนิรันดร์ แต่เด็กหนุ่มสาวทั้งสองไม่สน พวกเขากล่าวคำสาบานซ้อนกัน ว่าหากข้าเปลี่ยนใจจากเจ้า ขอให้ต้นไม้ต้นนี้กลืนข้าลงดิน หากข้าเลือกผู้อื่นแทนเจ้า ขอให้คำมอกหลวงดึงข้าไปสู่เงานรก เราจะรักกันจนกว่าจะไม่มีฟ้าหรือดินให้เหยียบอีกต่อไป เสียงวังเวงดังสะท้อนตามลม ดอกไม้โปรยลงมาจากฟ้าเหมือนพรจากผี แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า มีดวงตาคู่หนึ่งในเงามืด ได้ยินทุกถ้อยคำ คืนถัดมา หมอผีเฒ่าทำพิธีที่กระท่อมของตน ร่างกายของเขาสั่นเทิม เสียงแหบพร่าเอ่ยเตือนอินคำว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่า เจ้าสาบานต่ออะไร ต้นคำนั้นไม่ใช่เพียงต้นไม้ แต่มันคือหลุมฝังรักนับร้อยปี วิญญาณที่รักไม่สมหวังถูกตรึงด้วยคำสาบานนับไม่ถ้วน มันไม่ได้อยากได้คำสาบานใหม่ แต่มันหิวคำผิดสัญญา อินคำหวาดกลัว แต่สายเกินไปแล้ว ร่างของเขาเริ่มผอมแห้ง เส้นเลือดดำคืบคลานไปทั่วมือ ผิวหนังลอกเป็นแผ่น ลมหายใจร้อนดังไฟในยามหนาว ฝันร้ายตามหลอกทุกคืน เขาฝันถึงหญิงชุดขาวใบหน้าไม่เกรียม ร้องไห้อยู่ใต้ต้นคำ ร้องขอ ขอคืนคำ ขอคืนคำ ในขณะเดียวกัน แก้วคำเริ่มเห็นเงาแปลกๆสะท้อนในน้ำ เหมือนใบหน้าตนเองแต่มีรอยยิ้มที่เธอไม่เคยยิ้ม ดอกไม้ที่เธอเคยปลูกเริ่มเหี่ยวเฉาโดยไม่มีเหตุผล สัตว์ป่าที่เคยเชื่องเริ่มหลบหน้า และวันหนึ่ง เธอได้ยินเสียงกระซิบจากต้นคำมอกว่า คืนคำแล้วเขาจะรอด หญิงสาวเดินเข้าสู่ป่าคนเดียวในคืนเดือนดับ เธอไปที่ต้นคำอีกครั้ง ก้มลงจูบเปลือกไม้และเอ่ยว่า ข้าขอถอนคำสาบาน ขอให้เขารอดชีวิต ถึงข้าจะต้องอยู่ใต้เงาไม้ตลอดไป พื้นดินสั่นสะเทือน กลีบคำมอกปลิวว่อนและเงาหญิงสาวโบราณค่อยๆก้าวออกมาจากลำต้น เจ้า เลือดใหม่เจ้าคือคนแรกที่ไม่ได้ถอนคำเพื่อเอาตัวรอด แต่ถอนเพื่อให้ผู้อื่นอยู่ต่อ เงานั้นโน้มตัวลงประทับหน้าผากแก้วคำแล้วกล่าวว่า ต่อนนี้ข้าจะไปสู่ปลายทาง ข้าจะไม่เฝ้าต้นไม้นี้อีก เจ้าจะเป็นคนต่อไป ร่างของวิญญาณหญิงสาวแตกสลายกลายเป็นเถ้าดอกไม้ แก้วคำยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ก่อนจะกลายเป็นเงาบางเบาซึมเข้าไปในลำต้นอย่างเงียบสงัด อินคำฟื้นจากอาการป่วยในเช้าวันรุ่งขึ้น แข็งแรงเหมือนไม่เคยป่วย แต่เมื่อไปหาแก้วคำ เขากลับพบเพียงผ้าขาวบางปลิวอยู่กิ่งไม้ และกลิ่นคำจางๆ เขาร้องไห้กลางป่าทั้งวันทั้งคืน และไม่เคยยิ้มอีกตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมา หลายสิบปีผ่านไป ไม่มีใครเห็นแก้วคำอีกเลย แต่คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากไปยืนใต้ต้นคำมอกหลวงในคืนฝนตก แล้วเอ่ยคำว่า ข้าขอถอนคำสาบาน จะได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเพลงแผ่วเบา เป็นเพลงที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ว่าสะเทือนใจจนใครๆต้องกลั้นน้ำตา และหากฟังจนครบเพลงนั้น บางคนก็ไม่เคยกลับออกมาจากป่าอีกเลย